สวัสดีครับผมชุติพลเตียจันทร์วัฒน์ครับอยู่ห้องสี่หนึ่งสองที่สี่ครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องโปรตีนครับโดยทั่วไปนะครับโปรตีนเนี่ยจะเกิดจากพันธะเป็นต่อเกิดจากกรดอะมิโนต่อกันด้วยพันธะเปปไทด์ครับ แล้วถ้าพันธะเปปไทด์มาต่อกันยาวก็จะกลายเป็นโพลีเปปไทด์ครับแล้วก็รูปแบบพันธะจะเป็นแบบโคเวเลนต์ครับ โดยพันธะที่หนึ่งครับจะต่อกับ amino group ครับโดยจะมี เอ็น เอช สอง เป็นเบสแล้วก็พันธะที่สองจะต่อกับ carboxyl group โดยจะมี ซี โอ โอ เอช เป็นกรดแล้วก็พันธะที่สามจะต่อกับไฮโดรเจนพันธะที่สี่ก็จะ ต่อกับ side chain R group โดยจะต่างกันยี่สิบแบบเลยครับอะมิโนครับต่อไปเป็นอะมิโนในธรรมชาติจะมีถึงยี่สิบแบบครับ โดย จะแบ่งเป็นสอง สองประเภทครับ ก็คือถ้าจะเป็นก็แสดงว่าร่างกายสร้างเองไม่ได้ก็ต้องกินเข้าไปครับถ้าไม่จำเป็นก็คือร่างกายสร้างได้ก็ไม่ต้องกินครับไม่เป็นไร แล้วก็ โพลีเปปไทด์ครับจะมีสองโมเลกุลก็จะเป็นไดเปปไทด์ครับสามโมเลกุลก็เป็นไตรเปปไทด์หลายโมเลกุลก็เป็นโพลีเปปไทด์ครับแล้วก็หมู่ เอ็น เอช สอง เป็นปลายอะมิโนก็คือ N terminal ส่วนถ้าเป็น ซี โอ โอ เอช เป็นปลายคาร์บอกซิลก็คือ C terminal ครับ ต่อไปก็เป็นโปรตีนแบ่งตามโครงสร้างครับอ่าอันแรกก็เป็นโครงสร้างปฐมภูมิครับก็คือว่า โพลีเปปไทด์ที่มีอะมิโนเป็นสายยาวถูกกำหนดโดย ดี เอ็น เอ ครับอันที่สองก็จะเป็นทุติยภูมิ alpha helix เป็นรูปแบบ จะมี alpha helix ก่อนครับเป็นรูปแบบเกลียวสปริง เป็นจะมีพบในโปรตีนเส้นใยแล้วก็โปรตีนก้อนกลมครับ beta pleated sheet เป็นสายโซ่พันกันเป็นจีบครับเช่นใยแมงมุมครับอันที่สามจะเป็นตติยภูมิครับเช่นเอนไซม์คือ โพลีเปปไทด์ที่พับไปมามีแรงระหว่าง R group กับมีมีแรงยึดระหว่าง R group กันเองหรือ R group กับอย่างอื่นครับ อ่า ตา อันที่สามก็จะตติยเอ้ยขอขอครับอันที่สี่ครับจตุรภูมิโพลีเปปไทด์มากกว่าหนึ่งมารวมกันด้วยแรงดึงดูดอย่างอ่อนเช่นคอลลาเจนครับผมครับ